หลุดมาอีกหนึ่งคันนะครับ สามสามศูนย์ อี M Sport นะครับ ตัว Plug-in Hybrid แรงมาก ๆ คันนี้ สองร้อยเก้าสิบสอง ม้า คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นรถมือเดียว warranty ยังเหลือติดรถจนถึงปีหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนดีกว่า รอบคันของคันนี้ครับ Parking Sensor ได้มาถึง สิบสอง จุด ไฟท้าย Full แอล อี ดี เรียบร้อยแล้ว แถมคันนี้นะครับได้ Kick Sensor พร้อมกับท่อคู่ด้วยนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อ สิบเก้า นิ้ว แถมประตูทั้ง สี่ บานนะครับ เป็นแบบ Keyless Go ด้วยนะครับ กระจกนะครับเป็นระบบพับไฟฟ้าได้ Blind Spot Warning แถมได้กล้องรอบคันมาอีกด้วย คุ้มสุดๆ เนี่ยครับ ส่วนของหน้ารถก็จะเป็นไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี ก็คือปรับสูงต่ำอัตโนมัติ มี Parking Sensor แล้วก็ได้กันชนหน้าเป็น Part M Sport อีกด้วย ไปดูภายในกันดีกว่าไปพอเข้ามาภายในตัวรถนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเขาใช้ธีมมืดให้รถดูสุขุมแล้วก็เบาะนะครับสามารถปรับได้ถึง สิบสี่ ทิศทางและมี memory มาให้ใช้งานถึง สอง จุด และลำโพงของคันนี้นะครับจะได้เป็นแบรนด์ Harman Kardon มาด้วยแบรนด์ high-end ระดับโลกนะครับคอนโซลหน้าตรงนี้ก็จะมีจอที่ใหญ่ถึง สิบสองจุดห้า นิ้วแผงคอนโซลกลางก็จะมีช่องชาร์จ wireless มาให้ด้วยแล้วก็แล้วก็เกียร์นะครับจะได้เป็นเกียร์ แซด เอฟ แปด Speed มาพร้อมกับจอยบังคับ iDrive แล้วก็ปุ่มปรับโหมดการขับขี่ตรงนี้นะครับภายในของคันนี้ครับมี Ambient Light ที่สามารถปรับได้ถึง สิบสอง โหมด แล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction ที่มาพร้อม Adaptive Cruise Control แล้วก็มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ของคันนี้ครับจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วก็มีเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับและออปชั่นเด็ดๆของคันนี้ครับก็คือมีซันรูฟมาให้ใหญ่ด้วย แล้วเจ้าคันนี้ครับผมให้ราคาไปเลยที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทกับเลขไมล์หกหมื่นสี่พัน กิโลเมตรถ้าไม่อยากพลาดรถสวยราคาดีอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ